ใครที่เป็นสายทำงานนะครับ หาเพลงชิลๆเอาไว้เปิดฟังระหว่างทำงาน วันนี้เรามีมาแนะนำ 5 เพลงด้วยกันครับผม เริ่มแรกเลยนะครับที่อันดับที่ 5 นะครับ เรียงไปเลยนะครับจากความชิลนะครับ เพลงนี้ใครที่มาถึงออฟฟิศตอนเช้าๆเพิ่งตื่นมาเนี่ย เพลงนี้ผมว่าฟังแล้วจะรู้สึกสดชื่น refresh เห็นเป็นภาพบรรยากาศแบบฤดูใบไม้ร่วงนะสดชื่นยามเช้า กับเพลงนี้เลยครับ แนะนำ When You Say Nothing at All ของ Ronan Keating
The smile on your face lets me know that you need me. There's a
ปกติเพลงที่จะต้องฟังเวลาทำงานก็อาจจะเลือก beat ที่มันแบบ beat ที่มันขยับได้หน่อยใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เราอยากให้ start วินาทีแรกของวันเนี่ยให้เป็นแบบเพลงที่สามารถแบบฟังได้สบายๆก่อน warm กันไปก่อนนะแล้วสามารถระหว่างทำงานเนี่ยทำไปแล้วก็ร้องตามได้บ้างนิดหน่อยอารมณ์ก็แบบชิลๆหนังรักอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นใครที่กำลังหาเพลงที่เอาไว้ฟังอยู่อาจจะแบบเบื่อแล้วจาก playlist ที่ตัวเองมีนะครับลองนะครับเอาเพลงนี้นะครับ When You Say Nothing at All นะครับจาก Ronan Keating ไปฟังดูนะครับต่อไปเดินทางมาถึงอันดับที่ 4 อันดับที่ 4 นะครับผมเป็นเพลงที่มีชื่อว่า Stunning นะครับจาก Curtis Waters
Ice on my neck, that's incoming. I'm a pretty boy, I'm stunning. Super speed Sonic, I'm running.
งงใช่ไหมครับว่าเขาคือใครผมก็งงครับผมก็เลยไปหาข้อมูลมาให้นะครับ Curtis Waters นะครับเป็นนักดนตรีชาวแคนาดานะครับเป็นแรปเปอร์ด้วยและเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยนะครับซึ่งเขาไปเกิดอยู่ที่เนปาลนะครับแต่ว่ากลับมาเติบโตที่แคนาดานะครับ Waters เนี่ยเขาเป็นคนที่ทำดนตรีนะครับมาตั้งแต่อายุ 14 เลยนะครับแล้วก็อัปโหลดเพลงตัวเองขึ้นสู่ SoundCloud นะครับอย่างเพลงที่เราแนะนำนะครับเพลง Stunning ก็เป็นเพลงที่เป็น viral hit นะครับผมซึ่ง featuring กับ Harm Flanking นะครับมีผู้ฟังบน Spotify มากถึง 550 ล้านครั้งนะครับไม่แปลกใจเลยที่เขาจะติดอยู่ใน list เพลงของเรานะครับในการที่จะเป็นเพลงที่เอาไว้ฟังระหว่างทำงานนะครับเป็นเพลงที่ สนุกขึ้นมาจากอันดับที่ 5 เมื่อกี้นะครับเริ่มมีจังหวะแล้วใครที่มองหาเพลงมีจังหวะอยู่นะครับจาก ศิลปินชาวแคนาดาคนนี้ ลองไปฟังดูนะครับจะได้รู้ว่าทำไมถึงได้ ยอด stream นะครับถึง 550 ล้านครั้งบน Spotify นะครับ ต่อไปเดินทางมาถึงอันดับที่ 3 และอันดับที่ 3 นี้นะครับก็เป็นเพลงจากศิลปินคนนี้นะครับทุกคนรู้จักแน่นอนนะครับกับเพลงยังดังยังยังดังแอนโบรถแห่บ้านเราก็ยังเอาไปเล่นนะครับแนะนำ track นะครับ track นี้นะครับที่เอาไว้ฟังเวลาทำงานชื่อว่า Up All Night
Ask me how I am, I'm getting by.
But I'm thinking.
มันจะมีความเป็น EDM มากขึ้น ใครที่ชอบเพลงของ Khalid เนี่ยจะรู้สึกได้ว่าเขามี beat ที่แบบมินิมอลมากอะเล็กน้อยแต่มันชวนให้ bounce ให้มันชวนแบบขยับตัวเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยคือเสียงเขาดูง่วงนะ แต่ beat ข้างหลังเขาอะมันดูคึกคักแบบเล็กน้อยนะน้อยแต่มาก แต่ว่าเพลงนี้จะต่างออกไปเลยก็คือมีความเป็น EDM มีความเป็นดิสโก้เล็กๆนะครับ ก็ลองไปฟังดูนะครับ เพลงนี้ก็ค่อนข้างชิลนะครับ ในอันดับที่ 3 นี้กับ Khalid นะครับ Up All Night มาถึงอันดับที่ 2 อันดับที่ 2 นะครับ มาจากผู้ชายคนนี้ครับผม Drake ในเพลงที่มีชื่อว่า Get It Together
You need me to get that together so we could get together.
บางคนนะครับสำหรับบางคนที่แบบว่าพี่ผมไม่ชอบ Drake อะผมไม่อยากฟังเพลงของ Drake ไม่ต้องห่วงครับ เพลงนี้ผู้หญิงร้องเกือบครึ่งเพลงนะครับ Drake นี่โผล่มาท่อนสุดท้ายเท่านั้นนะครับ แปลกมากนะครับ เพลงนี้เขา featuring นะครับทั้ง Black Coffee นะครับแล้วก็น้องผู้หญิงอีกคนนึงนะครับที่ชื่อว่าไม่รู้จะออกเสียงเขายังไงดีเดี๋ยวผมขึ้นเท็กซ์มาให้นะครับอาจจะออกเสียงว่า Jorja Smith หรือเปล่านะครับเพราะว่าสเปนเนี่ยตัว J เขาจะออกเสียงเป็น H นะครับใครรู้พิมพ์บอกด้วยนะนั่นแหละครับเพลงนี้เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มเดียวกับเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับอย่างเพลง Passion Fruit Passion Fruit เนี่ยอยู่อัลบั้มเดียวกันเลยกับ Get It Together Passion Fruit ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ Drake เขาไม่ได้ร้องแบบฮิปฮอปจ๋าแต่ร้องแบบติดเมโลดี้แล้วก็ด้วยโทนเสียงต่ำๆของเขาอะแต่เป็นเพลงที่ดีมาก เป็นเพลงเกี่ยวกับ long distance relationship รักทางไกลเมื่อก่อนเนี่ย Passion Fruit เนี่ยดังอยู่อันดับบนฮิปฮอปของ Billboard เลยแต่ว่าเราไม่ได้เอามาแนะนำกัน เพราะว่าเราอยากจะให้ลองอันใหม่ดู เพราะว่า Get It Together มันก็จะมีความ beat ที่ดูคึกคักมาหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดฟัง Passion Fruit มันอาจจะแบบเบาลงไปนิดนึงอาจจะแบบง่วงได้ ฟังตอนบ่ายๆอาจจะแบบสลึมสลือนิดนึง แต่อันนี้ก็พอกระตุกให้เราแบบทำงานได้และอีกอย่างหนึ่งคือ อยากจะหาเพลงที่แบบว่าเราจะไม่มี attention เราจะไม่มีการแบบว่าเสียสมาธิไปกับเพลงที่เราร้องตามได้Passion Fruit มันค่อนข้างแบบร้องตามได้ง่ายครับบางทีเราทำงานอยู่อาจจะไม่มีสมาธิเราอยากจะแบบอาจจะอยากฟังเพลงมากกว่าเราก็หลุดสมาธิจากการทำงานไปอันนั้นก็ไม่ดีเพราะเพลงที่จะมาเปิดเวลาทำงานเนี่ยมันควรเป็นเพลงที่ทำให้เรามี beat ที่กระตือรือร้นอะแต่เราไม่มีสมาธิที่จะไปเสียในการที่จะไปร้องตามเพลงพวกนั้นได้มันต้องเป็นแบบนั้น และนี่คืออันดับ 2 ครับ Craig กับ Get It Together และมาถึงอันดับที่ 1 ครับ อย่างที่พูดไปเมื่อกี้เลยครับผมเพลงที่ดีที่เอาไว้เปิดฟังเวลาทำงานเนี่ยถ้าไม่มีเสียงร้องได้ยิ่งดี เพราะฉะนั้นนี่คืออันดับหนึ่งครับ กับเพลงที่มีชื่อว่า Fallen Angel ครับของ Wolfgang Lauk งงใช่ไหมครับ คือชื่อที่เขาอ่านยากๆเนี่ย Wolfgang Laux เขาเป็นคนเยอรมันครับมันเลยต้องออกเสียงแบบนี้ อันนี้เราไป search มาให้เลยนะว่ามันออกเสียงยังไงนะครับ Wolfgang Laux นะครับ เป็นนักดนตรีชาวเยอรมันนะครับ ที่เขา release หรือปล่อยผลงานที่เป็น Electronic Music Album เนี่ยนะครับ มาหลายปีมากเขาจะมีนักดนตรีแบบนี้ที่ทำแต่ดนตรีที่เป็นไม่มีเสียงร้องนะครับ ดนตรีบรรเลงอย่างเดียว แล้วก็เป็น Electronic Music แบบนี้ครับ ดนตรี Electronic ส่วนใหญ่สไตล์เขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือแบบเป็นเสียง ambience ก็คือเสียงแบบบรรยากาศ เสียงลอยๆ เสียงเหมือนเสียงลม เสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่มันไม่ใช่เพลงที่คนร้องทั่วไป แล้วแน่นอนเพลงนี้ไม่มีเสียงร้องนะครับ แต่มีจังหวะฟังได้เพลินๆ เราจะไม่เสียสมาธิกับการที่แบบว่า เอ๊ะ นักร้องคนนี้ร้องเพราะจัง เสียงแปลกจัง คนนี้ร้องยังไง เราจะไม่เสียตรงนั้น แต่เราจะรู้ว่ามันจะมี beat เข้ามาทำให้เราแบบว่าโยกตามได้แล้วทำงานเราก็ไม่ง่วง อันนี้คือเป็นสเปคที่ดีของเพลงที่เราจะใช้เวลาทำงานนะครับ เราจะได้แบบไม่หลับไปซะก่อน เรายังมีเพลงเปิดฟังอยู่ ลองไปฟังดูนะครับกับ Fallen Angels นะครับ จาก Wolfgang Laux ในลำดับที่ 1 ครับ เป็นยังไงบ้างครับผม ได้เพลงที่ถูกใจเอาไว้เปิดฟังตอนทำงานหรือยังครับ ใครชอบหรือว่ามีเพลงไหนอื่นที่อยากแนะนำนะครับ ลองพิมพ์คอมเมนต์มา หรืออยากให้เราแนะนำเพลงในหัวข้อไหนอีกนะครับ แนะนำพิมพ์บอกกันได้นะครับ แล้วฝากด้วยครับ ติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางเลย เราจะได้มีคอนเทนต์เอามาฝากอีกนะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ กับผม Nat Saroot และฟังยังนะครับ รายการที่เราจะเอาเพลงมาแชร์ มาแบ่งกันฟังนะครับ สวัสดีครับ